รวมถึงขับทีมเห็นมาข้างหน้าก็จะมี Sky Rider นะคะ
โอ้ Sky Rider
โอ้อีกหนึ่งกิโลสุดท้ายครับเดี๋ยวช่างภาพเราจะต้องที่อยู่ด้านหน้าบนมอเตอร์ไซค์อาจจะต้องเริ่มฉีกหนีไปแล้วนะครับ
มาแล้วฮะ
ก็เก็บเป็นภาพมุมสูงนะครับ
ครับ
นะคะลากโดยทีมชาติไทยน้องสายของเราสาวปลอดนะคะ ทางมาเลเซียนี่ยัง
ยังไม่เป็นรูปร่างเนาะ
ยุพานี่ ยุพานี่น่าจะติดหลังอ่านั่นไงทางอัชอัชชานะคะยังอยู่อัชชายังยังหา position ดีๆและจะสังเกตว่ายุพาอยู่ข้างหลังอัชชาแสดงว่าอัชชาจะต้อง
ครับ
lead out
เริ่มดูกันนะครับ
นี่มาแล้วค่ะ
อยู่
อยู่ข้างหลังเจ้าไก่
โอ้นี่นะครับโอ้
มาแล้วค่ะ
น่าจะเป็นมาเลเซียครับ
โอ้โห มาเลเซีย lead แรงนะคะมาเลยค่ะ
ชานะครับ แล้วก็ยุพาตัวที่สองนะครับ
ยุพามาแล้วโอ้โห
แล้วบีทตำแหน่งที่สี่ครับ
อือหือ
โหดมากครับสามร้อยเมตรสุดท้ายครับตอนนี้ครับ มีบีสขึ้นไปทางขวาครับ รอดูครับ โอ้
โอ้โห
ย ตรงนี้มี
ล้มครับ
กองฮะโอ้โหบีท
อุบัติเหตุครับแต่ว่าบีสยิงยาวๆเลยครับแบบนี้
นี่บีทยาวมากเลย sprint ยาวมากโอ้โหโอ้โห
โอ้โห ขาดเลยครับ
แน่นอนนี่ไงคะมีเวียดนามมาด้วยบอกแล้วว่าเวียดนามเก็บแรงมาทั้งทางเพื่อการนี้เลยนะคะ
ได้ที่สองด้วย
อ่าที่สองนะคะก็ลงนิด
มีอุบัติเหตุนะครับ
ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าอยู่ใน
เวลาอยู่ในบรันช์แน่นอน
อ่าอยู่ใน bunch sprint เพราะว่าอยู่ใน gap สามกิโลเมตรนะครับ
ครับมี Fisherman Friend นะครับที่เห็นอยู่นะครับ Kitchen Queen ครับ
โอ้
สกายไรเดอร์ครับ
น่าจะช่วงเร็วๆมีเกี่ยวกันล้มนะคะ
โอ้โห ดูบีทยกมาเลยฮะ
ถ้าแกสวยตลอดถ้าแกสปรินต์ผ่านถ้าแกได้อะ
<laughs> ถ้ารอรอถ่ายรูปเลยครับ
ถ้ารอ เนี่ยเวียดนามน่ะมาจริงๆนะคะ
เวียดนามเก็บแรงไว้ตอนนี้เลยเนาะ
เก็บแรงไว้ตอนนี้เพราะเขารู้ว่ามันจะต้องจบเกมสปรินต์
แล้วก็ทีมชาติไทยเข้ามาอันดับที่สามนะครับฮังการี
โอ้โห
สี่นะ แล้วก็จากออสเตรเลียอันดับห้าครับ
ค่ะเจ้าไก่มีโอ้โห lead out มาเลเซียนี่ก็ยังไม่ไปไหนนะยังอยู่ใน top สิบนะ
ใช่ครับ
อืม
อือหือ
เนี่ยครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งหลังมากๆเนี่ยอันตรายครับ อาจจะมีอุบัติเหตุได้ครับ
นี่อ่ะนี่อ่ะดูท่าจุฑาทิพย์ของเรา
ยอดนะครับขนาดแบบว่าวันนั้นที่ผมสัมภาษณ์พลเอกเดชาบอกว่าบีทเองอาจจะยังไม่ได้ซ้อมเต็มร้อยด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้กำลังเรียนอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ฝึกด้วยครับ
ที่สามน่าจะเป็นเอ่อหิมหรือเปล่านะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ที่สองเป็นเวียดนาม ที่สามเป็นขิม